รถใครไม่รู้อ่ะโคตรเท่เลยว่ะ เราไปถ่ายเขาเขาเขาด่าเรานะครับ
ไอ้โก้รถมันต้องจำแบบไอ้เหี้ย
มันยิ่งสตาร์ทไม่ติดอยู่
Moment Racing นะ
ไม่ขายครับหยิ่งครับ
เฮ้ยไม่ขายแล้วเหรอเลิกขายเลยเหรอ
ไม่ขายครับ
เดี๋ยวกูเข็นให้ไม่เข็นด้วยไอ้เหี้ย
ที่มาของยืมเขามาเท่ครับ สวัสดีครับ Moment Racing นะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะฮะ อุทยานราชพฤกษ์แล้วกัน ขอเรียกสั้นๆอย่างนี้นะฮะ มางาน Carfeine นะครับ ตอนนี้เวลากำลังดีเลยครับ ประมาณหกโมงเย็นนะ แดดร่มลมตก เราก็มาเปิดบูธขายที่นี่นะครับ ก็เป็นเสื้อจาก Honda Face คราวที่แล้ว
สั่งซื้อได้ที่เพจ Moment Racing นะ
ไม่ขายครับหยิ่งครับ
เฮ้ยไม่ขายแล้วเหรอเลิกขายเลยเหรอ
ไม่ขายครับ
ขอบคุณตั้ม Moment Racing นะครับ ที่โอสลับเสื้อนะครับผม
โอ้ยินดีครับพี่
โอ้โหใส่ไปดีตัว
นี่ครับดูพฤติกรรมของคนไม่ดีนะฮะดูครับเราไปถ่ายเขาเขาเขาด่าเรานะครับทั้งๆที่เขาก็ฝากของ
ที่ตัวเองทำมึงไม่ด่ากูอะ
ทั้งทั้งๆที่เขาก็ฝากของมากกับเรานะเราก็มีน้ำใจนะไอ้เหี้ย
มึงเอากูมาฆ่าออกสื่อชัด
ขากลับเนี่ยทิ้งไว้นี่เลย
กล่องใหญ่เบ้อเร่อนะฝากเรามาแต่เขาไม่ยอมมานะเราก็เอามาให้พอเราไปถ่ายเขาเขาด่า คุณผู้ชมก็
ไม่ครับที่ฝากมานี่มีอะไรบ้างครับ
โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยฮะ สบายพี่ ขึ้นดอยสุเทพใครถึงที่หลังคนนั้นชนะ
bar spin กับผมอ่ะ bar spin
<laughs> ผมบาไม่ได้ติดสายเบรกเขาโถนะฮะก็วันนี้มากันเยอะครับทั้งพี่ชัดจาก Out of Control นะฮะ แล้วก็ Red Boy ฮะ นี่ ตรงข้ามบูธเรานะครับมี Old School บี เอ็ม เอ็กซ์ มาขายด้วย เดี๋ยวดูกัน ใส่เสื้ออะไรมาครับเนี่ย
ๆเสื้อเฟสเฟ่ครับพี่ไอดอลไอดอล
โอ้โห ทุกทุกอย่างดีหมดยกเว้นไอ้บล็อกกลางขวามือน่ะ
คนไหนพี่
น่าเครียดอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
นี่เหรอพี่
ซื้อเสื้อเฟเฟ่ทูรี่แล้วก็ยังมาซื้อเสื้อเราด้วยนะฮะยังไม่ได้ซื้อเขาเขากำลังลองอยู่แต่ยกกล้องขึ้นมาอย่างนี้ต้องเหมือนเป็นการกดดันว่าต้องซื้อแล้วแหละ
ซื้ออยู่แล้วพี่
<laughs> จัดไปครับขอบคุณครับผม ขอบคุณพี่น้องชาวเชียงใหม่ด้วยนะฮะก็อบอุ่นทุกครั้งที่มาที่นี่นะฮะ ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปแลดก่อน นี่ฮะรอบนี้ก็มีจากชีต มาด้วยเปิดทำให้รอบนี้มีเอ่อพวก เสื้อผ้าแฟชั่นนะฮะมาขายด้วย ก็เหมือนเดิมครับ บี เอ็ม เอ็กซ์ คู่ใจเราตะลุยงานก็นอกจากปกติเวลาเราไปงานรถก็จะมีแต่พวกรถซิ่งอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะมีเสื้อผ้ามาขายด้วยรอบนี้นี่ผมชอบล้อคู่นี้มากเลยอยากได้ เอส เอส อาร์ ช่วงนี้อากาศกำลังดีเลยฮะ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่หน้างานนะครับ วันนี้นี่ครับผมเอารถบ้านมาแต่ว่าวันนี้ผมจะเอารถคันนี้ไปโชว์ที่บูธของผมนะครับ คือ Toyota Cressida นะครับ คันนี้คือคันแรกที่ผมเคยบอกในคลิปว่าแบบทำให้อยากได้รุ่นนี้นะครับ พอดีมีโอกาสมาที่นี่เดี๋ยวเราเอาเข้างานก่อนแล้วกันแล้วค่อยว่ากันนะครับผมโอเคปะ ไปลุยกันครับ เราแอบเอามาครับคันนี้เป็นของพี่จ่อย Rubber Killer ที่เราเคยมางานเวสป้ากับเขานะครับ เข้างานมาก็จะมีจุดตรวจ เอ ที เค ครับแบบ drive thru แต่ว่าผมตรวจได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะ โชว์ติ๊กเกอร์ให้เขาดูแล้วก็เข้าได้เลย สวัสดีครับ ขอบคุณครับ จริงๆเมื่อกี้บอกให้ก็ได้ครับเมื่อกี้แอบรถคันนี้แอบงอแงเพราะว่าพี่จ่อยแกซื้อมาแล้วไม่ได้ขับเลยก็เลยแบบว่าเออติดยากนิดนึงตอนแรกเราถอดใจไปแล้วเผอิญได้อัศวินขี่ม้าขาวไปช่วยทำให้เรามีรถไปโชว์ที่บูธทันนะฮะขอบอกว่าคันนี้เตี้ยกว่ารถผมเยอะเลยครับคันนี้เตี้ยมากครับเอาจริงไม่เคยขับรถเตี้ยขนาดนี้มาก่อนเอาจริงผมแอบถอดใจไปแล้ว
ทันเวลาไป
ว่าคิดว่าจะไม่ได้ขับคันนี้เข้างาน น้องอะไรครับที่ไปทำมาให้เมื่อกี้
อ๋อมีป่านกับตั้มครับ
อ๋อครับผมขอบคุณน้องป่าน้องตั้มนะฮะนี่ฮะ
พี่ตั้ม ได้
แอบเหนื่อยอยู่นะฮะวิ่งมาเมื่อกี้ <laughs> อย่ามาดับในงานเขานะอายเขาเลยนะ โอ้โห ทางซ้ายเลยครับวัยรุ่นทางซ้ายนู่นเลยครับโอ้โหนี่ นี่ครับเรามาแล้วจังหวะพอดีเลยเราอาจจะได้รูปกลับไปเยอะนะฮะวันนี้เพราะตากล้องเขาเป็นช่วงเวลาพอดีฮะ
อ่ามีตากล้องเยอะ
อันนี้คือที่มาของยืมเขามาเท่ครับ
เยอะครับ
ขอบคุณครับ
ฝั่งซ้ายนี่จะเป็น Honda ฝั่งโซน Honda
ใช่ครับอันนี้มาจากกรุงเทพมาจากกาลาดบายซุก นี่ฝรั่งเขายังฮือฮากับรถเราเลยครับ
ตอนนี้รอบเดินปกติใช่ไหมพี่
มันปกติกว่าตอนที่ไปเจอตอนนั้นคือตอนนั้นแบบจอดไม่ได้เลย
โอเคครับ
จอดอุ๊บดับเลยแต่ยังไงครับมาถึงงานแล้วเดี๋ยวขากลับค่อยว่ากัน
ใช่ครับ
เอาให้มาจอดที่บูธได้ก่อนนี่นี่เจ้าของรถเราภูมิใจมาก <laughs> เอาหน่อยเอาหน่อย รถใครไม่รู้อ่ะโคตรเท่เลยว่ะ
จริงๆปัญหามันไม่มีอะไรเลยนะครับมันเป็นแค่ไดจอดนานไม่ได้ใช้มันไม่ชาร์จ
ใช่ครับ รถมันจอดนานเฉยๆฮะถ้าเราเอามาตั้งแต่กลางวันก็จะไม่วุ่นวายขนาดนี้นะฮะแต่เอามาตอนนี้ก็ดีเพราะคนกำลังฮือฮาพอดีคนกำลังมาพอดี ดูครับดูคนเขาเหมือนแบบแหวกให้เราครับจริงๆเขาควรจะเข้ามาจอดตั้งนานแล้วฮะโอ้โหตรงนี้เตี้ยด้วย
โอ้ ใช่ไหมต้องย่ำเลยย่ำเอ้ย
โอ้ ยขูด ขอบคุณ Rubber Killer ด้วยนะฮะขอบคุณน้องน้องคนนี้ด้วยผมขอถ่ายนะ
อ๋อได้
ขอบคุณน้องคนนี้ด้วยที่ไปทำรถให้ผมเอาคันนี้มาโชว์ที่งาน
ทันอยู่ทันงาน
<laughs>
ทันทันงาน
ช้าๆเลยเขารอกันอยู่บ้าบอ ตอนนี้นะฮะเราก็มาเซ็นหมวกให้กับอีเดียมิตสึนะครับเป็นเกียรติมากนะฮะที่เรียกมาเซ็นหมวกด้วยบนหมวกของลูกค้าที่เขาจะแจก ผู้ที่มาในงานนี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมก็ อาจจะมีคิว ขึ้นบนรถนี้นะครับกับพี่ๆเขานะครับตรงนี้
ไม่ต้องไม่ต้องจริงจังขนาดนั้น
<laughs> ตอนนี้กำลังเล่นเกมกับ Idemitsu อยู่นะฮะ
เอียงหูมาเลยอ่ะ โมเมนต์ยังไง
เอาไงดี
อ่ะ
ขาซ้ายครับ เดินเข้าไปเลยครับรับผมเลยครับ
พี่บอกว่าจังหวะแมงสาบพี่พอดี นี่ครับถึงไปแล้วก็เดี๋ยวรบกวนเชิญด้านในนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงรันเวย์นะฮะเดี๋ยวเราจะเอา คันนี้ออกไปวิ่งดูบ้างนะครับผม นี่คันนี้ไหนๆก็เอามาแล้วไปโชว์ตัวหน่อย ไป
แต่เราไปไหนฮะ
ไปวิ่งรันเวย์กับเขามาเมื่อบ้านงานก็ครับต้องขอโทษแถวแถวอื่นด้วยนะที่ผมแซงคิวมาก่อน
มีติ๊กเกอร์ครับ
ไอ้ยะ
มาครับคันต่อไปครับ
คันนี้เกือบเป็นของผมแล้ว
เฮ้ยถามจริงทำไมอ่ะ
เออ แต่ว่าแบบวันนั้น ยังตัดสินใจไม่ได้
เฮ้ยหล่อมากเลยเฮ้ยทำไมคนขับหน้าตาคุ้นๆวะ ทำไมคนขับหน้าตาคุ้นๆวะ เออเออนี่กูนึกว่ามันจะไม่จอด Rubber Killer โอ้โห หล่อจริง
สวัสดีครับ
กลับบ้านหน่อยกลับบ้านหน่อย
รถสวยเนี่ย
รถสวยรถสวยอ่า
รถสวยรถสวย ชื่ออะไรเจ้าของชื่ออะไร
อ่าพี่จ่อยครับ
จะอ๋อจับเพื่อจะครอบครองนานยังครับ Cressida
อ่าก็ครับแป๊บครับเกือบปีครับผม
อ๋อครับ
เฮ้ย ไอ้ไอ้โก้ รถมันจะจำแบบไอ้เหี้ย
มันยิ่งสตาร์ทไม่ติดอยู่ มันยิ่งสตาร์ทไม่ติดอยู่
มึงยกตีนกูเข็นรถแล้วเนี่ย มึงจับไม่ปรึกษาพวกเลย
ขึ้นเดี๋ยวกูเข็นให้
เพื่อนเข็นด้วยไอ้เหี้ย
เออ อยู่ไม่น่าดับของแม่งเลยเออ
มันมีงานไหนก็ทำกันวะเนี่ยพิธีกรมาเข็นเนี่ย อ้าว
อ้าวก็ติดดิ
เฮ้ย โอ้โหตามแม่งตุด
โอ้ยต้าแม่งลีลาเยอะ อันนี้สวยนะครับแต่งในสไตล์ Japanese culture นะ
หล่อมากเลยนี่เป็นไงเบิ้ลโชว์ไปอีกหนึ่งที
คือเบิร์นนะกูรู้แต่มึงเพิ่งขับรถเป็นมึงไปก่อนเดี๋ยวมันพลาดพุ่งเข้าลำโพง สวยมากสวยมากตั้มก็ชอบรุ่นนี้
มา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 คันต่อไปครับ
ซีวิค อี จี อันนี้ครับผม
ทำไมอินเตอร์ใหญ่จัง
ขอเสียงหน่อย นี่ความใจเย็นบันได โอ้ เฮ้ยใจเย็น Ladies and gentlemen, this is Michael Schumacher,
Yes.
World Champion Formula One.
Okay.
วันนี้เขาเอารถมาเปลี่ยนยางโชว์กัน
ใช่ อุ้ย เฮ้ยเสียงได้เลยนะ นี่ สวยมากครับ
คือรถมันคือรถอะไร Formula Student นะฮะ
อ๋อ
Formula Student อ่ะสื่อสื่อไทยหน่อยเออ
เออนี่ นี่
น้องๆเงี้ยต้องให้การสนับสนุน
เยอะ สุดยอดเก่งมาก
เออ อนาคตน้องๆก็อาจจะเป็นวิศวะอยู่ในทีม Formula ก็ได้
ใช่เลย
อาจารย์น่าจะมาด้วยนะอาจารย์
อืม สุดยอด
สุดยอด
เท่มาก
เป็นกำลังใจให้นะครับ เชิญครับ
สู้ๆเชิญครับ
เชิญครับข้างหลังรออยู่ขอบคุณครับ
โอ้โห เสียงดังเพราะกว่ารถกูอีก
หลังจากที่เราไปดูรันเวย์มานะครับ ตรงลานบริเวณที่จัดงานผู้คนก็เริ่มทยอยออกกันนะครับ ก็ ออกกันไวเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศก่อนที่ งานกำลังจะเลิกนะฮะ อันนี้ก็เป็นรถตู้ โฟล์ของพี่ชัดบอดี้สแลมนะฮะ นี่ครับอันนี้ นี่ เฮ้ย อย่างเท่คันนี้ โอ้โห นี่ครับ เล่นเวสป้าบ้าบีเมคของแท้นะฮะ เจ้าของรถตัวจริงก็มาแล้วนะฮะ พี่จ่อย Rubber Killer นะฮะ ก็ ขอบคุณพี่จ่อยด้วยนะฮะ ที่ ให้รถมาโชว์ที่งานนะครับ เป็นคันที่ผมจะซื้อตอนแรกนะครับ แต่ว่าซื้อไม่ทันก็ตอนนี้มาอยู่กับ พี่ที่รู้จักนะครับผม นี่ครับ Cressida คันนี้ ขอบคุณมากครับลูกพี่
เฮ้ย เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ครับ
ครับผม ได้อยู่ได้อยู่ แต่แต่ก็โดนอ่ะ เพราะตอนผมขับมาก็โดน ขอบคุณครับ ครับก็จบไปแล้วนะฮะกับงาน Carfeine ที่เชียงใหม่นะจ๊ะเราลาไปด้วยรถประจำจังหวัดสองแถวแดงหลักๆรอบเนี้ยที่ขึ้นมาคือจะเอาเจ้าคันเขียวนั้นอะมาโชว์เพราะว่าได้รู้จักกับแกแล้วแล้วก็เออเป็นรถที่ตัวเองเคยจะซื้อนะครับประมาณนี้แต่ส่วนบรรยากาศงานอาจจะถ่ายน้อยหน่อยวันนี้เพราะมัวแต่ไปบู๊อยู่กับไอ้คันนั้นแหละตอนแรกจะไม่ได้เอามาแล้วเพราะว่าสตาร์ทไม่ติดถ้าไม่เชื่อถามเลดบอยได้เลดบอยนั่งรออยู่ในรถ
เกือบชั่วโมงอ่ะ
นานปะนานเลยอะ
เกือบชั่วโมง
ก็ยื้อกันอยู่อะจนแบบถอดใจไปแล้วอะ
อ่า
จนพี่จ่อยแกก็ไปให้ช่างที่แกรู้จักจัดการให้แต่ส่วน รถที่มาวันนี้ก็เยอะครับสวยๆเยอะก็ได้ถ่ายไว้ตอนที่วิ่งรันเวย์ส่วนระหว่างงานไม่ได้ถ่ายเลยขอโทษด้วยจริงๆวุ่นๆอยู่เดี๋ยวต้องขึ้นเวทีด้วยต้องไปอะไรด้วยก็ตามนั้นครับดูช่องอื่นๆหลายๆช่องแล้วกันเพราะน่าจะมีหลายๆช่องมาถ่ายคลิปที่งานนี้ก็ขอบคุณผู้จัดด้วยนะฮะที่ชวนมานะฮะแล้วก็ขอบคุณคุณเลดบอยด้วยนะฮะที่เป็นภาระตั้งแต่ก่อนมายันวันสุดท้ายนะฮะวันนี้ผมไปก่อนแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยว ขอตัดไอ้นี่ทิ้งก่อน ยังอีกอ่ะอ่ะอ่ะ
ขายเสื้อนะฮะนี่นะฮะเสื้อเลดบอยนะฮะยังมีอยู่นะฮะซื้อได้ที่ในเพจเลดบอยนะฮะ ขอบพระคุณครับช่วยขายหน่อยนี่นะฮะ
อะไรนะ
เดี๋ยวดีๆแม่งตัดออก
ใครตัดออก
คุณอะ
ไม่ตัดตัดทำไมล่ะ
ตัดเนี่ยไปเหลือกี้อะดีๆตัดทิ้งหมด
ใช่เหรอ
เอออะไรที่ด่าๆคุณอะคุณเอาผมลง
เหรอ
ทุกทีอะ